โอ้ย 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 วันเหนื่อยวันอาสาลหาคอยถอยเป็นแลมมือหนึ่งคำหมู่พระสงฆ์มาประจำเขาพรรษาอยู่ยังขั้นเต็มหาลาบกฐินเขียวเน้นเน้นเอ้ย น้อง เออเดือนแปดเพ่งดาวเต็มฟ้าวันอาสาสิบห้าคำแลมหนึ่งคำวันพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า เตรียมเข้าดอกบัดว่าจำพรรษาหยุดยั้งบ่สัญจรแสวงลาภตาบแต่องค์พุทธเจ้า บัญญัติธรรมพระวินัยยานสงไปเหยียบเขามันเสียเล่าเสียหายจังนำลงพระวินัยใส่บัญญัติไว้สีเหลืองในผืนผ้าเป็นสีเหลืองลุงอารามงามคือดังหักเขาได้มาเลี้ยงศาสนาขั้นแทนาคือตาผาพระอานนท์ได้เปรียบใส่จังบัญญัติพระวินัยให้หมู่สงฆ์ทรงทราบไว้จนกระทั่งดอกโมเฮาถึงมงคลสมัยเขาและหรือฝนมาปีนเปลี่ยนมีการแห่ต้นเทียนเมืองอุบลคึกคืนเป็นนาซึ้นกะใจ ผ่าน้ำฝนผู้เป็นคนถวายให้ได้แก่วิสาขาเป็นอุบาสิกาถวายสงฆ์ที่ดำรงกิจวัตรอยู่พรรษานั้นเสตวันอารามกวางบ่มีการแสวงลาภอยู่ประจำแต่ยกเว้น ยำไข่ดอกไปเป็นสงฆ์อาพาธยกเว้นตัตหะได้เจ็ดวันขั้นบ่หายแล้วจึงสัตหะต่อไปเรื่องเลื่อยจำเป็นหลายเป็นกะไห้อนุโลมแก้เปลี่ยนสิเว้าเรื่องท่านเทียนสิเว้ามาตั้งแต่พุ่นปังเขาเก่าสมัยพญาลิงนั้นใดท่านอยู่ป่าเลไลส่วนพญาไพศาลเหล่าท่านยังอ่อยคอยหมอบข้านท่านให้สัพพัญญูโลกขนาดองค์พระบาทบ่รับอ่อยคอยถ้ารับตั้งแต่เพิงน้ำเจ้าดอกพอลิงแต่สิ่งหนึ่งอยู่หันคือแม่บุผังบอกให้เลี้ยงเอาหนีครับเอาแต่หัวน้ำน้ำเพิงหวานพ่อปันลอยขยำมันมีประโยชน์บ่มีโทษเฮาเอามาจุดไตแสงให้ดอกสองถ้ำแสงสว่างสะอาดลำบ่มีดอกมลพิษเพชรกับแสงสมัยเฮาเทคโนโลยีสารเคมีที่เฮาใส่อุปกรณ์เจ้าไหลยังของต่างๆพวกผู้เฮาประกอบขึ้นมีตั้งดอกแต่สารพญาเลี้ยงว่าท่านฮับแล้วเราดีใจเต้นไปมาเลยโต กจากต่อคอนใหม่เลี้ยงก็เลยแต่สัมบุปมาให้หูขาไปเกิดทั้งสันฟ้าผลาใดส่วนกุศลนี่เป็นผลเบื้องต้นในเฮาเราท่านเทียนเทียนนั้นเป็นแนวจุดส่องทำแรงเศร้าเทียนเรามาจากขังเพิงมาขังไฟติดต่อสีเพิงห่ออบไฟเฮาได้เอิ้นว่าใส่เสร็จแล้วเอิ้นว่าเทียนไปผู้ท่านเทียนไตแสงตาสอดส่องมองเห็นไก่หอดเถ่าบ่มีมือว่าฟางเส้นตัวอย่างผาสัตว์เพิงท่านในพระล้อมเทียนอุทิศหาคนตายแห่งสิมีบุญล้นคนจังทำผาสัตว์เพิงตีกองตุ่มเปิดเปิงตีข้องใส่มุงเติง มุงเติงเปิดเปิดมุงเติงคนกะเข่าหลังห้อมพากันส้มเซลเห็ดส่วนบุญผลาลนได้กุศลคือสิบกกับถวนมวนเฮาเว้ากันต่อแขวหมาทองนั่นพอกับตินเต้าจ๋าลึกไว้เขาได้สลาท่านในตอนนั้นพญาท่านปัดเสนมองเห็นในคำสอนจังสลาทุนสั่งสั่งอยู่แคมวังน้ำเจดีย์ซ้ายเพิ่นกะกอเพิ่นสิสั่งอย่างนอได้พลาตัวจังสั่งศรัทธาเสือดอกแห่งธรรมมาที่จักเก้ากำพันป่าไปกับหมาได้เต้ามาตัวเดียวพองบ่ท่านกินเขาองค์พระปัดเสนเลยเว้ามาแต่ใส่พันป่าพันตอบว่าผู้ขาไปเที่ยวดาวเอามาเขาไรฟันมันบละท่านพญาใหญ่ปัดเสนถามได้เต้ามาตัวเดียวอยู่มือนี้องค์ทานบ่อยากท่านน้ำบ่มามาหีบมาเบิงเฮาสั่งผาสัตว์เพิงหรือเจ้าสิบ่ท่านท่านจังไหนแล้วท่านพันป่าบ่มีหยังมีแต่กัดสะโปกับเป็นหมามันใดขั้นท่านพอใจให้หีบมาเลยมาเข้าห่วมบุญพลาเข้ารวมไหลหน่อยกะแบ่งกันพญาว่าเท่านั้นพันป่าเสียสละให้เต้าไปเป็นท่านความบุญข้าวนั้นหมามันได้ผลงานย้อนมันเฮามีแขวหมากับติ่นเต้าบักใส่ผาสัตว์เพิงแพงไว้อนุสรณ์ตอนบอนนี้ป่าลบที่เป็นไปเป็นมงคลละสมัยอีกเด้อวันนี้เป็นประเพณีเถ่าโบราณเฮาบ่เคยเปลี่ยนเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษาลงรูปปั่นเอาเขาดอกแข็งขันเสียงหนึ่งนั่นดังก้องสลองลายลูกเทียนใหญ่ขั้นท่อนมือเชิญไปมั่งอุบลดอกคือคืนขั้นเป็นนาไข่สะอ่อนอ่อนซ้อนแดง โอ้ย โอ้ยละนาม